นี่เดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คงไม่มีดนตรีไม่มีเพลงแล้วมั้ง นี่เดินอีกฝั่งหนึ่ง มาเดินตลาดนัด
นี่หอยทอด
อะไรนะ
หอยทอดผัดไทย
น่าลองว่ะ
หรือว่าจะกิน
ไม่ อยากซื้อไปนั่งกินที่ร้านไอ้ที่ห้องไม่ใช่
ก็ก็ซื้อไปกินนี่
เออมันมันคือแบบว่ามันร้อนอะนั่งอยู่ตรงนี้มันร้อนอะไม่อยากนั่ง
ก็ซื้อไปกินได้
อืมแล้วจะกินอย่างอื่นหรือเปล่า
ฮะ
แล้วจะกินอย่างอื่นหรือเปล่า
ก็อยากกินอะไรเดี๋ยวค่อยซื้อ
อืม
กินแต่เนี้ย
ซื้อหอยทอด
คือถ้าไปกินในห้องอ่ะก็
ซื้อซื้อหอยทอด
อยากกินแล้วก็ซื้อไป
ไปห่อไปห่อหนึ่งแล้ว ซื้อป่ะ
เป็นหอยทอดเหรอเอาส่วน
ใช่มั้งเอาส่วน กับป้าหน่อย
ก็หอยทอดก็แห้งๆเอาส่วนก็จะแฉะๆหน่อยหอยทอด
อ๋อ ไม่
มีแต่หอยแมงภู่ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เอาหอยทอดห่อนึงครับ
มี แล้วผัดไทยเอาป่ะ เอาป่ะผัดไทย
เอาก็ได้แล้วก็ผัดไทยห่อหนึ่ง
อืม น่ากินอ่ะ
ไม่ต้องใส่กุ้งเดี๋ยวกุ้งเดี๋ยวแม่แพ้อีก
กินได้ใส่ไปเถอะ
ไม่ธรรมดา
อืม อะไรลูก
ก็ดูเมนู ทอดผัดไทย
อืม
โอ้โหแค่นี้ก็เต็มไม้เต็มมือกินกันไม่หมดหรอกครับเชื่อเถอะ
เออ
เนี่ยที่อยากจะมาเดินตลาดนัดก็ที่อยากจะเนี่ยแหละซื้อแล้วก็กลับไปกินนี่แหละ
ก็อยากกินไงมันเลาะแต่นี้อยากเอาไปกินที่ห้อง
หอยทอดกับผัดไทยครับ เดี๋ยวเอาไก่ทอดดิแม่จะกินไก่ทอดแม่
เออ
เนี่ยก็เยอะแล้วนี่นี่อีกนู่นนี่อีก
เอาเลยกินให้อิ่ม เอาข้าวด้วยป่ะ ถือไว้ก่อน
มีปลาเลยครึ่งตัว
อืม
ผมต้องอุ่นหรอกกินแห้งก็ได้
เออกินแห้งๆที่จริงมันได้ข้าวไปหน่อยก็ดีข้าวเหนียวมีป่ะไม่รู้
จะได้คงจะมีแหละ
อืม
ข้าวเหนียวอ่ะ
อืม ข้าวเหนียวเราคงจะมี เออ
ไม่เอาอะไรกัน ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไม่แล้วมันกินให้หมดก่อนไม่พอผมค่อยว่ากัน เพราะมันมีปลาอีกไงเพราะเดี๋ยวจะไปดูไก่ข้าวเหนียวอย่างนี้ไง อืม
อย่าง
หืม
ใจอะถ้ามีคนช่วยกินก็อยากกินหลายๆอย่าง
อืมวันนี้ก็อย่างละนิดหน่อยหน่อยมันก็นั่นกินมันนั่งกินตรงนี้
มันแค่มันแค่มันอยากกิน
เออนั่งกินตรงนี้มันร้อนแล้วก็คือแบบแบบยังไงอะมันไม่อยากให้ทำให้
มันไม่อยากอาหารว่าไป
อืม เรากลับไปถึงห้องแล้วเราอาบน้ำเรามานั่งกินยังดีกว่าใช่ป่ะล่ะ เออ
แล้วแต่ อ่าบางทีมากินแล้วมันต้องได้บรรยากาศเดินเที่ยว
โอ้ แล้วก็หนาวอีกเออแล้วก็หนาวอีกแล้วก็นั่นอีก
<laughs> ร้อนบ้างเย็นบ้างว่าไป
อืม เสื้อผ้ามันก็ขายไม่แพงนะตัวละร้อยร้อยกว่าอืม
แล้วพาผู้หญิง
อืม เยอะ ช่วงประดับมันไม่ต้องพูดถึงเลย แม่ก็อยากรู้ว่า แว่นแม่ไม่ได้เอามา อืม <coughs> อันนี้ตรงนี้ยังค่อยยังชั่วหน่อยไม่นั่นพอเลยไปตรงนู้นแล้วมันเป็นร้านอาหารเนาะ
ร้อนร้อน
อืม อืม เมื่อกี้ ฮะ โอ้โฮอันนี้มันอะไรเนี่ย
ไปครับ
ทรายเหรอ
ต้องต้องปัดครับ อืม ซ้ายซ้ายซ้ายขวา ร้าน สตรีทฟู้ดไทยที่นี่
หือ
สตรีทฟู้ดไทย เนี่ยอย่างถ้าได้เจอร้านเก่าๆอย่างเงี้ยร้านดั้งเดิมแบบรสชาติเขา
เออ เออ เขา เออเนี่ยเขาให้ตะเกียบมาด้วยเห็นเปล่า อืม
ปลาเราก็
อืม
แบบ
ปลาเราก็มี น้ำก็มีอะเนาะ
โอ่งอันนี้หมูอบโอ่งนี่เป็นหมู
เอาเปล่า
ซี่โครงเหรอแม่ก็กินไม่ได้เคี้ยวยากอีกที่แม่จะอยาก
ลองไหม
ไม่ใช่ไม่อยากอยากแต่กินคนเดียวมันก็ไม่ไหวไง
ก็ไม่เป็นไรแม่ก็กินชิ้นสองชิ้น หรือเอาเนื้อมันดีกว่า
ได้ก็เนื้อ
เอาเนื้อหรือซี่โครง
เนื้อดีกว่า
อืม
พอ
ก็เอาพอกินหายอยากอะ
รั่วเดี๋ยวเขาไข่ขึ้นมัน
หือ
อ๋อเอาเอาแค่สันคอครับขีดหนึ่งขีดเดียวครับ
อืม
ข้าวเหนียวร้านนี้เลยสามแล้วก็เดี๋ยวซื้อไก่เพิ่ม
เออ อืม เพราะมันมีหลายอย่างไงเอาอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อ๋อนี่เบาหวาน
อืม
<laughs> อืม
อืม อืม
ตัวเป็นวะ
อืม ก็เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพราะมันหลายอย่างไงใช่เปล่าล่ะ
น่ากิน กินไหมล่ะพ่อ ข้าวเหนียวสามครับ โอ้
สมัยก่อนหม่าม้าก็โดดหานั่นแล้ว
ยอม
<laughs> ตอนตอนนี้
ยอม
ตอนนี้หม่าม้าก็ยอมจริง
ไม่เอา ก็แม่เขาจะกิน
เท่าไร
ร้อยหนึ่งให้
อืมกินกินกระดูกกับกินเนื้อมันดีกว่า
มันก็มันก็เรื่องความชอบเนื้อคนละอย่างกัน
เออก็ให้แต่มันเนื้อคนละอย่าง
ซี่โครงมันก็หอมก็ได้ได้ texture อีกแบบนึง
เออมันได้อรรถรส โอ๊ย
เจอได้ได้เนื้อ แนวหนึ่ง
เออ
ไก่
อยู่ฝั่งนู้นใช่ป่ะเออเดี๋ยวค่อยเดินข้าม
ไก่
อืม
เดินทั้งตลาดไก่ทอดอยู่ร้านเดียว
อืม ใช่ มีไก่ทอดอยู่ร้านเดียว โอ้ยทำไมไม่มีเสียงเลย อืม เอา ไอ้นู่นอะไร
โอ้ทอดปลา
ฮะ หนูเอาอะไร
หนังหนึ่งครับนอกนั้นแม่เอาเลย <laughs> กินหนังแล้ว
<laughs> เออ หนังหนึ่งแล้วก็ เอาเอาน่องนี่ดีกว่าไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้นั่นมันอะไรอ่ะ
อกค่ะ ไม่มีกระดูก
อกเหรอ
โอ้กินจะ
อ๋อ
กรอบนอกนุ่มใน
ยาก หรือเอาปีกไปไหม
อืม
เดี๋ยวแม่เอาน่องนะ
มาเอาเอาน่องเนี่ยสองน่องแล้วก็ เมื่อกี้หนังใช่ป่ะหนังทอดถุงหนึ่ง
อันนี้หกสิบอันนู้นสี่สิบ อันนู้นครึ่งขีดนิดๆอันนี้สี่อันนี้ขีดเต็มขีด
เอาถุงเล็กก็ได้
ถุงเล็กใช่ป่ะอืม เอาละเอานี้สองชิ้น
เอาปีกไก่ไปชิ้นหนึ่ง
อืม
พอแล้ว ไม่ทันละครับ
พอแล้วครับ
หมดเต็มแล้วนี่ดีว่าข้าวเหนียวร้านนี้ดี
อืม เท่าไหร่จ๊ะ
อ้วกอะ
มีแบงค์ย่อยป่ะ รอ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวก่อน
ข้าวเหนียวมีนะ
พอแบบข้าวเหนียว
พอแล้ว
เท่าไหร่นะคะ
ร้อยสิบห้าค่ะน้ำจิ้มมีนะคะ
เอาน้ำจิ้มป่ะ เอาไปถุงก็ได้เอาไปถุงก็ได้
ขอบคุณค่ะ เกินละเกินไปอันเกินไหนขอบคุณค่ะ ไก่ทอดหนังไก่ร้อนๆจ้า
หมดนี้เท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยถึงไหมหกร้อย
หืม อืม นี่ไง
ร้อยสามร้อยสองร้อยสามร้อย ห้าร้อย
เลขรถรออะไรนะ
ห้าสามแปดหก
มีเปล่าลองถามดิ
ก็แปดหกแม่ก็ซื้อมาแล้วไง
มา ไม่มี
อ่ะเมื่อวานซื้อแล้ว
อืม
แปดสี่แปดสอง แปดหกไม่มีหรอกเลขดังแล้วหมดเชื่อเถอะ
เลขดัง
แปดสอง